สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินี พี่น้อง กะสวยกะยังคนซังกะหลาย พบพ้ออยู่ไฮ่อยู่นายามเช้าๆ บรรยากาศดีดี สะบะเขียวงามนะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาจ้า อีสานบ้านเฮา อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ นี่พี่น้อง ถึงแม่นเฮ็ดนากินปลากินป่น มื้อนี้เฮาก็สิออก เมื่อวานนี่ฝนตกแฮงคักเลยสิออกไปยามเบิ่ง <laughs> ต้อนน้อยพี่น้อง หลี่น้อย โต่งน้อยๆ ที่เรามาทำไว้อยู่นานี่เอง น้ำหากะสิไหล เฮ็ดไว้เป็นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่บ่าวจอนนี่อยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ มากันสองพี่น้องคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า
ปลาซิวหลาย
มาเบิ่งบ่พี่น้อง มันสิได้ปลาได้โต่งได้หยังอยู่บ่ เหรอ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ดนแล้ว
ปลาซิวลอยอยู่
ปลาซิวสะบัดหลายแท้ มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลาซิวอยู่หน้าต้อนสะบัดหลายแท้ คือสิได้แต่ปลาซิวบ่จัก มันลอยเล่นน้ำไหล น้ำบ่ไหลดนแล้ว น้ำใสใส ฤดูนี่ก็เป็นฤดูกาลเนาะ ข้าวกำลังมานะ ปลาก็สิลงต้อนลงหลี่ น้ำไหลหน่อยเดียวก็สิลงเป็นช่วงปลาลงเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งนำกันละปลาสิได้อยู่บ่พี่น้องจ๋า สิได้ปลาอยู่บ่เนาะ เฮ็ดไว้ตั้งแต่ดน ฝนบ่ตก ฝนหากะสิตกพี่น้องเอ้ย ตกเมื่อคืนก็ตกแฮงแท้แฮงว่า ตกแบบว่ามาทั้งลมทั้งฝนเป็นตาย้าน มาบาดเดียวลมแน่ฝนแน่ โอ้พี่น้อง เฮ็ดกินนำก็บ่ทัน
ปลาดุกออกไปเลย มันคือออกได้บ่
ออกได้หั้นแหละ มันมี เฮ็ดแนวกั้นอยู่บ่ ตั้งที่จะรีดลงตั้งแต่พี้
ฉันอยู่นี่
ปลาซิว ปลารดลงยาย
อ้าว อยู่สิริ อยู่ดีสิริก็มาคุยนำ
ฮะ
สิริบอกว่าฉันอยู่นี่ ว่าซั่นนะ เรามาลุ้นนำกันนะป้า ตกใจเสียงสิริ ยัดโทรศัพท์เข้าในกระเป๋าบักโดนๆ หนึ่งว่า สัตว์อยู่นี่ ว่าซั่น อ้าว
บ่ได้ถาม
ชวนคุยนำบ่สิริ เพื่อนคุยฉันเด้สิริ ยามฉันเหงา ฉันอยู่เฮือนไปแล้วฉันก็เถียงกับสิริ ป๊าด แต่พี่น้อง ปลาซิว ปลาซิว เบิ่งแหน่ เป็นงูนๆ อยู่
บ่ได้เอาเงินหยิบมันนะ ขาดหลายอยู่ กระปูกัดนะ
มันดนเลยเด้ น้ำบ่ไหลจักเทื่อ ไว้ตั้งดนจะมีแนวมากัดขาดเด้อ เจ้าบินออนไลน์ สิได้ปลาเหยื่อไปใส่เบ็ดอยู่บ่พี่น้อง เอาปลาเหยื่อไปใส่เบ็ดปลา ไปใส่เอาปลาเคิง ปลาเคิงกะบ่ค่อยได้แหละ เพราะน้ำมันบก ปลาซิวเนาะ เป็นส้มปลาแปะเด้ เป็นสิแซ่บ
บ่มัดไว้ ตะปูบ่มัดไว้
บ่ได้เคยกินส้มปลาแปะจ้ะ
ปลาซิว
มีแต่ปลาซิวบ่ละ ปลาใหญ่บ่ทันลง ฝนหากะตกเมื่อคืนนี่เนาะ บ่ได้ตกดนนะ ปลาซิวรัวจ้ะ ประเภทส้มปลาแปะ
อยู่น้อย
แซ่บเด้อส้มปลาแปะ พี่น้อง ไผรู้จักส้มปลาแปะบ่ ส้มปลาจ่อม บ้านข้อยเอิ้นส้มปลาแปะ ใส่มะเขือได้จักหน่อย โอ้ย ใส่มะเขือคืน คืนมะเขือ เจ้าบินอ่อน มื้อนี้ก็พากันออกมายามตอน พากันไปใส่ ยามตอนยามรี ฝนก็ตกให้แล้วเมื่อคืน น้ำก็ตกไว้ว่าน้ำทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่แห้งแล้งมานาน ตกมื้อก่อนก็ตกพอแต่ได้ซึม ตกมื้อนี้แล้ว ถือว่าเป็นน้ำขังเลยจ้ะ
กุ้ง
ว่าตกแฮงคัก
กุ้งก็หลายอยู่ กุ้งเนาะ
กุ้งไปก่อยวะ
หอย อ๋อ นี่กุ้งเนาะ
ป๊า ปลาซิว
กุ้งนี่
พุ้นน่ะยังสดๆ ได้ ไปเฮ็ดส้มแซ่บ ส้มปลาแปะ หมักหอยก็พอหมักหอยพี่น้อง
ให้เขาเลือกอยู่เฮือน กุ้งหลาย
ใส่กุ้งพอได้ก้อยอยู่บ่ ปลาได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้เป็นแต่ปลาซิว แต่ปลาซิวกับกุ้ง ปลากุ้งคือหลายข้างหน้า ตรงนี้คือมีกุ้งหลายบ่ พุ้นน่ะ พอก้อยเสยเด้อกุ้งนี่นะ กุ้งหลายคักพี่น้องเอ้ย กุ้งทั้งหอยเชอรี่ บัดปลาใหญ่บัดบ่มี มีแต่ปลาซิว เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาซิว กุ้งหลายขนาดจ้ะ ปลาข่อตายแดดตัวเดียว กุ้งกับปลาซิวเด้อหลายพี่น้อง นี่ ปลาซิวกับกุ้ง สไปเลือกกุ้งก้อยกินอยู่เฮือนพี่น้องจ๋า มีแต่พอดีเฮ็ดกุ้งเต้นนะจ๊ะ
มีแรง
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
เชือกมีอยู่
โอ้ย น้อมพระนางเอ๋ย นาเฮาก็บ่ไปเฮ็ดใส่นี่ล่ะ
เอาไปใส่
ส่งนา ยามปลามันลงมันก็ลงคือเก่าได้
มันก็มีอยู่ ปลามันบ่
มันหาไปปลาขอดยังหลาย อันนี้อยู่นาอ้ายเด้อพี่น้อง บ่แม่นนาเจ้าของ นาอ้ายรอง นาเจ้าของบ่ค่อยมีร่องน้ำไหล บ้านนาน่ะเป็นบ้านทุ่งนาสูงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำก็เวลาฝนตกก็มันสิระบายน้ำง่าย คือเห็นบ่ นามันสิเป็นขั้นลงมาเรื่อยๆ น้ำก็สิระบายง่าย ก็คือระบายลงห้วย ทุ่งนาของแต่ละคนน่ะมีห้วยเบิดทุกคน น้ำมันก็สิไหลลอยลงห้วย แล้วก็สิไหลลงแม่น้ำโขง มันสิบ่เฮ็ดให้น้ำขัง คือบ้านจอนนี่ ส่วนบ้านจอนนี่เป็นทุ่งเพียง มันเป็นแบบว่า เอิ้นว่าหยังวะ เป็นพื้นราบ เป็นแบบมันระบายน้ำยากหั้นนะ น้ำก็สิขัง เห็นบ่ ถนนหนทางก็น้ำขังเต็มถนน ออกไฮ่ออกนาก็เป็นนางทางน้ำขัง นาแบบเป็นนาน้ำเนาะ นาน้ำแบบมันระบายน้ำยาก ต้องรอน้ำแห้งอย่างเดียว แต่บ้านเฮาผัดมันระบายง่ายหั้นนะ ระบายลงห้วย น้ำบ่สามารถท่วมได้ง่ายๆ นี่จ้ะ
มีแต่กุ้งกับหอย
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งเห็ดเฟืองปะ ขึ้นไปเบิ่งเห็ดเฟืองต่อจ้ะพี่น้องจ้า ปลาซิวตั้งหลายอีหลี นี่ พวกนั้นมันหลั่งลงนะ ลงเป็นโงนเป็นโงนนะ แมลงมายามก็เต็มหลายได้ปลาซิวนะ เอาไปเฮ็ดปลาแดกปลาซิว ไปกินกับไอ้
เอางาไม้มาใส่ ให้มันเอาง่าย
ไปกิน
งาไม้มาใส่หนา
จะขึ้นไปเบิ่งเห็ดเฟืองต่อจ้ะพี่น้องจ๋า สิมาเบิ่งเห็ดเฟืองต่อพี่น้องเอ้ย ไปยามต้อนยามหลีแล้วก็สิมาเบิ่งเห็ดเฟืองต่อเด้อจ้า มีบ่เนาะเห็ดเฟือง เปียกเป็นตามีอยู่แล้ว คันเป็นเปียกนะมีอยู่แล้วนะ
มันไก่สา
เข้าไปเบิ่งดู มีอยู่บ่ ไก่คือมาสะกระดอกกระเดียแท้ ฝนมากระตกมากระเปียกคือว่าอะไร เห็นได้หากระแตก บ่มื้ออื่น มื้อแลงมื้ออื่นพู้นแหล้ว แต่เห็ดเฟืองมันใหญ่ไวพี่น้อง หากระแตก นี่ หากระแตกอย่างน้อยๆนะ ถ่ายน้องตีน้องตาบ่คุย เฟืองมันเริ่มสิเบิดแล้วพี่น้อง
ขี้งัว
ก็ว่าอยากให้เห็ดเฟืองออก แต่เอาเฟืองแล้วเอาขี้งัวมาถิ่มใส่ในเฟือง เห็ดเฟืองก็สิออก บ่จำเป็นต้องมีเชื้อ เห็ดอย่างอื่นก็บ่ออกบ่ดอกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดหยัง โอ้ย เถียงไฟไหม้เพิ่นน่ะ เพิ่นคือบ่ม้างจักเทื่อเนาะ ลาวสิเอาไว้เฮ็ดหยังวะ ไก่สะมันโพดเลยบ่ออก ใส่เห็ดเฟืองเลยพี่น้องเอ้ย มายามต้อนยามรี ยามเห็ดพรอกเห็ดเฟือง อยู่ไฮ่อยู่นาอ้ายนะพี่น้อง บรรยากาศจะดีๆ ฝนตกวันเสาร์ ฝนตกเมื่อวานนี่ตกแฮงแท้แฮงว่า ตกแฮงโพดแฮงโพ จักว่าเห็ดสิออกบ่จัก อยากไปหาเห็ดพี่น้อง นี่ละจ้า ทุ่งนาเขียวงามอุ่มทุ่ม บรรยากาศก็บริสุทธิ์ผุดผ่องนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เย็นดีสดชื่นแต่พี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวสิเข้าสู่หน้าหนาว ช่วงเกี่ยวข้าวสิเป็นช่วงที่หนาวแฮงนะพี่น้อง คันซั้นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาก็บ่มีหยังหลาย เฮามายามต้อนยามหลีพี่น้องเอ้ย เอาปลาซิวน้อยก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดกแล้ว บ่คันบ่เฮ็ดไอ้ส้ม โตเป็นๆ เอาไปเฮ็ดไอ้ปลาจ่อมกันเลิศ เฮ็ดปลาแดกไปกินส้มพี่น้องเอ้ย เลิศคืออย่างนี้ ปลาแดกปลาซิวกินส้ม คุยๆ ตุยๆ ว้าย แซ่บ เว้าแล้วน้ำลายแตก จะขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางแหน่เด้อ พี่น้องเอ๋ย สบายดีจ้า สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อจ้า อย่าลืมนะจ้า อย่าลืมรักษาสุขภาพ ออกจากบ้านใส่แมสป้องกันด้วยเด้อ พี่น้องจ๋า สบายดีจ้า